เฮ้ยแต่ย้ายแต่ย้ายเลย อันนี้ครับ
เออเออ
ของขึ้นของขึ้นของขึ้น
อ้าวโทษตับค้างไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มีเบ้าไม่มีเบ้าผมนอนครับ
โทรศัพท์ค้าง
รู้ว่าดิว่าผมหายหมดเลย
ดูเบ้าผมครับหนึ่งตัวหนึ่งตัว
เฮ้ยกูไอ้ไอ้
แต่ฆ่าแต่ฆ่าแต่ฆ่าแต่ขาดมานี่โดนอีกนะ ขาดมานี่งานยาวไปแล้วเนี่ย
อามทนุษนอนนะเว้ยเนี่ย
โอ้ยปลาอย่าเล่นเอามา
หนาว
กูหนาวไม่มีนะข้างหลังมือนึง
อะไรมีอันเดียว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 
เรียกกูเอา
ไม่อยาก
เฮ้ยเอ้ยกูทับมึง
เต๋ ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นนะ เดี๋ยว
มาจริงก็กูเงิบเลย
เดี๋ยวเล่นนะมาจริงนะ บอกไว้ก่อนนะ ลองของลองของ พวกลองของอ่ะ
มาจริงรู้เลย
นี่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
หนาว
โดดบอกขา
เฮ้ยเสียใจโอ้
เฮ้ยเขาบอกห้ามทุกห้ามทุกห้ามเหมือน
ทำจริงทำจริงนะ
นี่ยังไม่ถึงห้าทุ่ม กี่นาทีถึงห้าทุ่มวะ
มันสิบนาที
เฮ้ยสบายอ่ะเปิดเพลงฟังเดี๋ยวเพลงฟังชิวๆอ่ะ
เพลงเหรอเพลงเหรอ อยากมีเพลงเหรอ ช่องเพลง
ถึงตอบเอ้ยง่ายดีว่ะ เปลี่ยนเสื้อ
ห้องเพลง
โอ้ยกู เนี่ยรักก็ดีอ่ะ
นี่ห้องเพลง
แจ็คเป็นรู้ลานมา
เขาเขาไข่เขาไข่
ใส่เกงชั้นเดียวน้องโดนแน่ๆพี่บอกให้
อุ้ย เปลี่ยนตรงนี้เลยดิกลัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเสื้อใส่ตลกเหรอ
อะไร
เสื้อเสื้อใคร อ๋อ
เปลี่ยนเสื้อเลยตรงนี้เลยตรงนี้เปลี่ยนแมงห้องน้ำอ่ะ
ก้าวน้องโชว์
กาเปล่ากาเปล่าโอ
โชว์หุ่นน้องหน่
้
อย
อะไรวะอะไรวะ
ไม่เดี๋ยวสาวกรีดไง
เป็นแท็กนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็ว
เจมส์ไม่เอา
ไม่เจ็บโอ้ยโอ้ เอาของกูไปแล้วเพื่อนเอาของกูไปแล้ว
ไอ้เจมมึงพลาดได้ไง ไอ้มึงพลาดอะไรเหี้ย
กูโดนแย่งผ้าห่มครับ
ทำไมวะ
รีโมทปิว ตายตาย
มึงพลาดอะไรเหี้ย
มึงไม่นอนข้างล่างอ่ะ มันเล่นกูแล้วครับสาวคนนู้นเล่นกูแล้วครับ เดากันแล้วเดากันแล้ว
เจ๊เป็นไงบ้าง
มึงเพื่อนกูเหรอ เอาไว้วางบนโต๊ะดิ เอาไว้บนโต๊ะวางบนโต๊ะ วางบนโต๊ะมีหมดอะ มีใครมาวะ เออไอหมดวางโต๊ะดิเห็นมันถีบล่วงอีก
ก็มึงอยากอะ นี่ กูเปลี่ยนเสื้อแล้ว
แจ็คแจ็คพี่แจ็คเครียดแล้วครับพี่แจ็คโอรสมานเครียดแล้ว
เหี้ยไม่เอานอนหนาว
แจกหมอน
แตกหมดเลย
ไม่ต้องนอนจริงอะ
กูไม่เอาแล้วพวกมึงพวกมึง
ไปแล้วกูได้ผ้าแล้ว โอ้ยเชี่ยเอาผ้าคืนเถอะสัตว์
เจมส์กูว่าเหลืออย่างนี้แดกเหอะ
เหลือใครของกูเหรอ
ไปตีเหรอไปตีเหรอเจมเลยเหรอ
เจมส์
เหลือ
เจมส์เจ๊กูแดกเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจมส์เหลือเจ๊กู จะหมดเลย
เงาของกูเลยก็หมอยหมาเนี่ยมามาเออเอ๊มา
แม่งแดกกันไม่เกรงใจกูเลย
อืม
หมดตังค์โดนก่อนนะ
อืม ยังไม่หมดอีก
เอาหมูไข่ไป
ทำไมไม่นอนครับ
กลัวครับ
กลัวอะไรครับ
โดนแกล้งครับ
กลัวโดนแกล้งอะไรอ่ะใคร
อยากนอนครับอยากนอนไข่สั่นแล้วครับ
ใคร ใครจะแกล้งครับใครจะแกล้งคนโอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใครจะแกล้งหัวหน้าแคนโออย่างโอรสมานได้
หมูหมากาไก่อย่างเงี้ย ไว้ใจใครไม่ได้ครับ
กูสาผ้าไปเก็บแล้วมึงยังเอาขึ้นมาอีก
ขนาดคนนั้นอ่ะคนนั้น
คนเนี้ยคนเนี้ยอาบน้ำพร้อมอะเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมแล้วเอาผ้าไปเก็บเถอะไอ้เหี้ย
หนาว
เอากินไหมเนี่ย
อ่าเริ่มกินลูกอมเริ่มกินอาหารไอ้ที่มันตื่นตื่นแล้วฮะ
กูว่าคลิปชั่วโมงเอ้ยคลิปชั่วโมงนึงอะเหี้ย
จะมองแน่นอนแล้วสองวันเต็มๆครับกับ
แค่วันเดียวนะ
กับสามวันสอง
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
กับสามวันสองคืนกับมิกูมาเตอร์ meeting ใช่ไหมครับ อืม ว่าพรุ่งนี้จะสนุกขนาดไหนฮะวันนี้แค่เบาๆเพิ่งรู้จักกันคุ้นๆหน้ากันนะฮะ มึง
เยอะแล้ว
มึงโยนหมอนมาทำไมเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะนอนหมดใช่ไหมเนี่ย
กูไม่นะกูกูนอนหมูเว้ยกูไม่นอนคนเดียว
พี่โนห้าวฮะได้ข่าวพี่โนห้าวฮะ
เฮโนห้าวะเอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นเสียงห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มแล้วโอ้นอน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 
น้องน้องหมดละน้องไม่มีที่ไปละ
ตอนนี้ฮะนอนหมู่ฮะสี่คนนะฮะ
ไอ้มาสี่คนไหม
ไหวนะฮะ ตอนนี้ฮะทิดกายหาที่นอนฮะ ส่องกระจกนะเสริมความหล่อเสริมความหล่อนั่น คิดว่าหล่อมากนี่
อ่ะ พี่แบ่งให้ พี่มีเยอะ
แม่งยึดมันนะกูเอาขาเก็บก่อน
โอ้ยเหี้ยมึงมึงกล้าตะกูดึงไม่ออกเลยสัตว์
อย่าดึงของกูกูบอกแล้ว
ตีที่บอกตีที่นอนตีอยู่นู้น
เออ
คนหล่อนั่งนอนคนเดียวนะ
ได้แล้วครับ
เออใช่
รอบวกโสด
รอตดมาคนเดียวฮะ
รอสดจริง
ว่ากู พวกกูมันชอบสวิงกิ้งกันนะสี่สามคน
รอสดจริงที่หญิงไม่เอา
เอาหมอนลงไปด้วย นี่กูกับตาโอนอนอย่างนี้ไหม โอเคได้เวลา อันยาวสมควรแล้วฮะ รอเวลาผล
มาทำไมวะ
ผลแกล้งกันเลยดีกว่านะฮะว่าใครจะเป็นคนแรกนะฮะตอนนี้ก็ฟังเพลงเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ไม่นอนฮะ แม่ใครจะเป็นคนแรกว่าตาโอนคนแรกชัวร์เลย
บอกให้ตอนแล้วห้องน้ำแน่หรอไปไป
โอเคทุกคนกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้
อะไรอะไรไม่ได้ไม่ได้
เวลาตีสามนะครับยังไม่นอนอะระแวงกันเองอะ ระแวงกันเองตอนนี้อะคุณกายตอนไปรอบหนึ่งเป็นสุดไงอะ
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลยเว้ย ตอนนี้ตีสามไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวรู้เลยแก้แค้นเป็นไง
แก้แค้นเป็นไงฮะอยากเสียภาพจุงเบยใครคนแกล้งฮะ ใครคนแกล้งฮะ
หมูหมากาไก่
มาไก่นี้พูดเยอะคำพูดเยอะ
คนถ่ายคนถ่ายคนเสื้อดำไม่รอดนะ
นำทั้งคู่ได้ดูดู
หืม
นี่
เหี้ยดำหมดเลย
เออตอนนี้ ไปเปิดไฟอันนี้แทนนะ ถึงไฟมันจะสลัวสลัวน่ากลัวนะครับ ใครจะเป็นรายต่อไปนะฮะ รายแรกเดินกันไปแล้วนะ
ชอบนอนก่อนไม่ชอบทิ้งเพื่อน
เออ ตั้งกล้องแม่งไว้เลยสัส ตั้งไงอยู่เนี่ย เห็นไหม หมดทุกคนเนี่ย ตั้งกล้องไว้เรียบร้อย ใครจะเป็นรายต่อไปเนี่ย จะอ้วกว่ะ
แตงกวนตีน จะอ้วกเหรอ
ตั้งกล้องอยู่นะโอ้รถตั้งกล้องอยู่นะครับ ตั้งกล้องอยู่นะครับมานะฮะ ใครโดนอะไรรู้หมด
ฮะ
ใครโดนอะไรรู้หมดนะตั้งกล้องอยู่
ไม่เห็นหรอก
เห็นฮะ
โอ้เห็นกูเต็มเต็มเลยเนี่ย
เห็นหมดทุกคนนะดู เห็นเห็น
ทำไมมึงไม่ถ่ายตอนกูโดนไอ้สัส
มันมืด
ลีมันมองไม่เห็นเลยนี่
ใช่ มันมองไม่เห็นเลย
ตีสาม
พรุ่งนี้มึงหมด
ตีสามแล้วยังไม่นอนฮะ
น้ำไม่ต้องเลย
เดี๋ยวก็นอนนะไปไปนอนล่างมาไป นอนไม่นอนครับ เราคง ต้องไป เตรียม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  เตรียมดี
เราตัดเรารู้เลยเป็นยังไง
คิดว่าพวกผมจะตัดกันเหรอ ยาก
กูก็มีวิธีแก้อ่ะเดี๋ยว รู้เลยอาบน้ำหมดเลย
อย่ามาโกงคน
กูจะอ้วกแน่ๆเลย
มึงโหดจังวะเกมสัตว์
ฮะ
มึงจะไม่นอนจริงไหม
นี่ยอมลงทุนขนาดนี้เลยใช่ไหม
ไม่นอน ไม่นอน คืนนี้ไม่มีนอน
อาบน้ำลูบหน้าได้เหี้ย
ได้ ได้ ได้ครับไม่นอนที่เลยนะครับ
โอรสโอรส โอรสไปอาบน้ำครับ
กาแฟ
ไปกินไปกินกาแฟแล้ว
ไม่นอนใช่ไหม
ไปกินกาแฟแล้ว
กายกินต่อเลย
โดนแล้วครับหนึ่งคนนะ กาแฟนะ
เอาไปถ่ายเกมนี้
ถ่ายอะไรกาแฟ อร่อยไหม
ลอยครับคืนนี้เดี๋ยวเราเจอกัน
คืนนี้เดี๋ยวเจอกันใช่ไหม
เจอกันครับไม่นอนนะไม่นอน
ไก่โดนนี่กินไก่โดนไปแล้วรอบหนึ่งถามความรู้สึกก็เป็นไงฮะ
ถามว่ารู้สึกต้องการยังไงบ้างครับ
น้องกายฮะ
คนง่วงนอน
น้องกายโดนไปแล้วดีหนึ่งครับด้วยการ
เรื่องของเรา
ยาสีฟันนะตรงนี้ฮะ โดนไปแล้วฮะตรงผมฮะ
อืม เสริมกำลัง
โอ้ยเขาเสริมกำลังกู้ละ
เราก็
เราไม่มีเสริมกำลังทำไงดีวะ
กำลังข้างในหมดแล้ว
กำลังกำลังพวกเราสองคนหมดไปแล้วเอาไปหาของกำลังเพิ่มก่อนนะ
กำลังร่างใหม่ เราต้องหาของกินไหม
อะไรวะเฮ้ยเรามีอาวุธ โอ้ยครับ อิชิตันแช่ฮะ
แดกหมดพรุ่งนี้ไม่มีแดกนะ
เฮ้ย
พอตายเอา
แล้วเรามาตั้งกล้องไว้ว่าใครโดนอะไรมั่ง ได้เห็นหมดสองเตียงไหมเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้
อ้วกฮะไอ้ปลายอ้วกฮะ ปลายอ้วกครับล็อกเลย ปลายไหวไหมปลาย นี่ฮะโอรสฮะ ไม่ยอมฮะไม่ยอม
อะไรครับ
เรา ระแวงครับ ระแวงใครโอรส
ระวังคนถ่ายนะ
<laughs> อ้วกครับอ้วก อ้วกแล้ว
แล้วผมถึงก็มองไปแล้วหนึ่ง ไม่ไม่อ้วกนี่
เป็นไงฮะ อ้วกเลยไหมเพื่อน
ไม่อ้วกไม่อ้วก
ไม่อ้วกไม่อ้วก ไปตั้งกล้องกันเลยดีกว่านะฮะ ใครเป็นคนโดนบนเตียงฮะ
เรากลัวจะอ้วก
นี่ โอเคนะฮะ เห็นหมดไป ตั้งกล้องเรียบร้อยเตียงนู้นโดน
กูว่าคืนนี้กูอ้วกแน่ๆกูบอกให้
กูได้อ้วกแน่กูชินแล้วกับการนอนดึก
ปวดขี้เลยเหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยหยิบขี้เลยฮะ
กูอาบน้ำเนี่ยร้อนอ่ะ
แล้วเราขึ้นเตียงบนเลยวะ
กูอาบน้ำออกแล้ว
เราขึ้นเตียงบนนะ ยึดตำแหน่งยึดตำแหน่งหมอนไหมหมอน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  หมอนหมอนหมอน
ก็รู
ยึดตำแห้น่งยึดตำแหน่งหมอนหมอนหมอน
ว่าฉันไม่มีความหมาย
เออหมอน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 
ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้
ยึดยึดยึดเอาสองหมอนสองหมอนเออ
ถ้า เท่าไร หมดหวังว่าเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน ไม่ว่าจะทำเช่นไรแต่คงจะไม่รักกัน
หมาหอน
รู้เลย
มาได้เดี๋ยวโป้เหรอ
โธ่ผมพูดเยอะ
มึงจะถ่ายเป็นเหี้ยอะไร
ถามพี่ก็รู้ว่าใครโดน
เออ ไม่มีคนโดนไม่มีพูด
เออคนเราไม่สิทธิ์พูดแล้วคนเราหนึ่งมันไม่มีสิทธิ์พูด
เออ นี่นี่ยังถ่ายใช่ไหมเนี่ย
อืม
อ่า คุณเจมส์นอนสบายเลยครับโอ้โหน้องปายน้องปาย
สบายฮะ
น้องปายทำอะไรอยู่ครับน้องปาย
มีไก่โดน
โอ้ยอายเขินกล้องครับเขินกล้อง
มีมีไก่โดนแล้วหนึ่งคน
เขินกล้องเขินกล้องนี่นี่
เอาอยู่ที่
นี่นี่แฟนใครนี่แฟนใครแฟนใครครับ
เป็นแอมเป็นแอม
แฟนของ อาร์เมอร์ อาร์เมอร์
หนีนอนนู่น
อันนี้อันนี้แฟนใครครับอันนี้แฟนใครครับ
หนีละหนีไปนอนนู่นละ
นี่แฟนคุณน้องพลอยครับพลอยลี่ แล้วคนนี้ คนนี้คนคนอะไรครับคนอะไรครับ
แฟนตาโอครับ
คนโสด เอาแล้วไง
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครโดน
เออ ตกลงคืนนี้จะนอนไม่นอนครับผม
ไม่นอน
ไม่นอนนะโอ้คุณปายครับว่าไงครับคุณปาย
ไม่นอนผมไม่นอน
เฮ้ยขอขอขอชูชูนิ้วหน่อยเหรอ
ไม่
น่าไม่เอาเขินกล้อง
ตอนนี้ตีอะไรตีสามไม่นอน
ตี ตีสามจะไม่นอนครับโอเคโอเค
ไม่นอนนะ
มึงจะเอากูไหม มึงจะเอากูไหม
ยังไงครับคุณกาย คุณกายยังไงครับ
ไปเข้าห้องน้ำ
อืมอ่า
ล้างหน้าเลยฮะ
หูยล้างหน้าสู้ฟัดเป็นไงครับนี่โชว์เลยอื้อ เออ
มึงมา มึงมา
นี่อย่างไงล่ะอย่างไงล่ะ สู้ด้วยครับสู้ด้วยครับนี่
สู้ใช่ไหม
นี่
เดี๋ยวรู้ว่าใครโดนเฮ้ยพรุ่งนี้อ่ะแข่งเลยว่ะกูมียานอนหลับเลย
เดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยวรู้กัน
ใครจะนอนก่อน
โอเค
ไม่รู้รู้กันรู้กันพรุ่งนี้กูจัดยานอนหลับให้คนละเม็ดเลย เดี๋ยวได้ใครหลับก่อนโดน มาหาวิธีแก้เลยนะ กระโปรงกาแฟก็นะ
อืม